หมดหน้าถ่ายไหมผมได้ดิ
ถ่ายให้ละไปแล้วค่ะ
ครับผม
ถ่ายตอนไหนเดี๋ยวถ่ายให้
ตอนคนสัมภาษณ์เยอะๆเนี่ย
ตอนนี้เห็นว่าเราจะเตรียมทำซิงเกิลใหม่
ใช่ครับผมจะมีเพลงใหม่เป็นเพลงเปลี่ยนแนวครั้งใหญ่เลยครับของผมก็ จะเป็นเพลงช้าแล้วคือทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมจะมีแต่เพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ช้ายังไงครับอกหักรัก
พอเปลี่ยนแล้ว
ชื่อเพลงบอกชื่อเพลงได้แล้วนะครับผมโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บนะครับเป็นเพลงสำหรับคนดวงจูนะครับไม่ใช่ดวงจิ๋มนะครับ <laughs> เป็นดวงจูเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงแบบ
ปอตอนสัมภาษณ์
อกหักแต่ว่าเนื้อเพลงก็ยังคงมีความเป็นเราอะไรเงี้ยครับผม
แต่งมาจากชีวิตจริงไหมครับ
แต่งจริงๆเพลงเนี้ยแต่งช่วงที่ไม่มีตอนอกหักอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเราก็ เอาเพลงเนี้ยมามอบให้กับคนที่เหงาอะไรเงี้ยคนเหงาอะไรเงี้ย
พอเป็นซิงเกิลช้ากลัวมันจะไม่บูมเหมือนเดิมไหมครับ
ก็
คนอยากเห็นเอว
มีกังวลอยู่นิดนึงครับว่าแบบเอ้ยคนจะแบบ get หรือเปล่าที่เรามาร้องเพลงช้าแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ช้าแบบเศร้าแบบขนาดนั้นก็จะมีอาจจะมีอะไรที่ยังคงเป็นความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับอาจจะมีท่าเต้นอะไรเงี้ยผมก็
เต้นได้
เป็นเพลงช้าอย่างนี้ยากขึ้นไหมครับ
ลองดู ก็ยากก็ต้องฝึกร้องเพลงมากขึ้นเพราะว่าปกติไม่ได้ร้องเพลงช้ามานานแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ต้องไปเรียนร้องเพลงก่อนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยผมก็มีพี่ๆเขาช่วยดูให้ครับ
แอบมีเสนอไอเดียอยากเต้นเพลงช้าไหมคะ
นี่แหละผมไม่เสนอแล้วตอนแรกเขาจะไม่ให้เต้นแล้วผมก็ไม่ได้สิไม่ได้ขอนิดนึงอาจจะเป็นท่าที่แบบ ไม่ได้เต้นแรงขนาดเพลงเก่าแต่ว่ามีท่าแบบที่มันจะต้องเป็นตัวเราอะไรเงี้ย
ติดใจไหมคะกับเพลงช้า
ก็ชอบครับผมก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ได้ร้องตั้งแต่ออกจากบ้าน AF ครับก็ยังไม่เคยมีเพลงช้าเลยก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ย
จะได้ฟังเมื่อไหร่ยังไงคะ
เพลงนี้พฤษภาคมนะครับผมก็จะให้ปล่อยให้ได้ฟังกันแล้วก็ MV ก็จะตามมา
แล้วเหมือนมีข่าวว่าแบบพออ่านอันเนี้ยจากอันนี้แล้วคือค่าตัวเพิ่มเป็น7 หลักเลยจริงไหมครับ
โอ้7 หลักเดี๋ยวหน่วย10ร้อยพันหมื่นล้านเลยเหรอครับโอ้ไม่ถึงแสนยังไม่ค่อยถึงเลยนะครับบางงาน
เห็นคนบอกว่างานเราเยอะค่อนข้างชุกอะไรเงี้ยค่าตัวก็น่าจะอัพขึ้นเยอะด้วย
ก็ โอ้ไม่อัพเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะไม่จ้างผมสิอย่าไป <laughs> คือก็ค่าตัวยังเท่าเดิมครับผมก็ไม่ได้มีอะไรก็ดูเป็นงานๆไปครับผม แต่ว่าจัดเต็มอยู่แล้วจ้างร้อยเล่นล้านนะครับผม
เวลาไปคอนเสิร์ตโชว์เอวอะไรอย่างนี้ต้อง
อัพค่าตัวใช่ไหมครับผมก็น่าจะมีอาจจะมีวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพิ่มขึ้นตามต้องเพิ่มค่าวงให้เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่านอกนั้นเหมือนเดิมเลยครับผม
แต่การติดต่องานไม่ได้แบบเข้าถึงยาก
ไม่ได้เข้าถึงยากครับผมง่ายมากเลยตอนนี้ช่วง low season นะครับจ้างเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับผม
สำหรับอัลบั้มเต็มจะมีการรวบรวมเพลงหรือยังไงไหมคะ
ผมอยากมีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ต้องรอทางผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าเราจะหมดสัญญาแล้วครับปีนี้ก็เดือนกันยานี้อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนว่าจะแบบมี plan ยังไงต่อไปอะไร
ปล่อยซิงเกิลแล้วก็หมด
เล็งไว้ว่าจะเซ็นต่อป่ะคะหรือว่า
ก็อาจจะเซ็นต่อครับผม
มันช่วงคาบเกี่ยว
ภาพเกี่ยวใช่ครับผมก็ เดือนกันยาอีก 4-5 เดือนอะไรเงี้ยก็จะหมดสัญญาอันนี้ก็เป็นเพลงก่อนที่จะหมดสัญญาอะไรเงี้ยแต่ว่า อาจจะมีการคุยกับผู้ใหญ่อีกทีเรื่องสัญญาครับ
จริงๆตอนนี้เขามีเรียกเข้าไปคุยเพื่อต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
มีคุยบ้างครับแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเท่าไหร่ครับผมว่าจะต่อ
แล้วอย่างนี้จะมีค่ายอื่นทาบทามไหม
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีที่ไหนเท่าทำ
แต่ไม่มีมาจีบจะรู้ว่าจะหมดสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีใครต้องการเลยนะผมเลย
หลังจากนี้อาจจะมีคนติดต่อก็ได้เนาะมีค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เขาก็ดูแลเราดีครับผมมีงานเรื่อยๆครับ
แล้วความรักหัวใจเป็นยังไง
ความรักเป็นไงบ้างคะ
ไม่บังหน้าลูกเดี๋ยวหน้าไม่ได้
ก็ ความรักก็ โสดกระปิบกระปอย
เห็นมีคนคุยว่างั้น
ก็มีคนคุยครับมีคนคุยเรื่อยๆครับผมก็ดูแลกันแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในหรือนอกวงการคะ
เป็นคนในวงการ
กับเกฟใช่เกมป่ะคะปอ
เดี๋ยวขึ้นใช่ไหม อะไรนะฮะ
ใช่เกมป่ะคะ
เกฟก็คุยอยู่ครับผมก็ มีคนเดียวก็เป็นพี่น้องกัน
ช่วงนี้
คุยกันไปเรื่อยๆเป็นพี่น้องกันครับผม
งอนกันบ่อยเลย
เขินแล้วลูกเดี๋ยวเอาลองหน่อยเขินเหรอ
<laughs> ทำไมมันขึ้นมาปิดหน้าตลอดเลยนะ
เขินไง
ช่วงนี้ดูงอนกันบ่อยค่ะปอ
หน้าแดง
มีงอนบ้างครับผมก็ เหมือนคนเพื่อนทั่วไปแหละก็มีงอนกันบ้างตามภาษาครับ
เมื่อไหร่เปิดตัวเป็นแฟนคะ
ทำไมยังไม่เป็นแฟนสักทีคะ
ยังดูแลใครได้ไม่ดีพอครับผม้
โอ ย
ก็เดี๋ยวไว้พร้อมเมื่อไหร่แบบจริงจังแล้วค่อยแบบ โฟกัสเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้
ติดที่เราหรือติดที่เขา
ผิดที่เราเนี่ยแหละผมว่า
กลัวเขาไม่รอไหมคะ
เขาต้องรออยู่แล้วหล่อขนาดนี้นะครับผม
แต่เหมือนในไอจีจะดูเปิดเผย
นี่ไม่เริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวหายไปแล้วนะครับผม
แต่เหมือนในไอจีจะดูเปิดเผยนะพวกเรา
ก็ชอบแกล้งกันครับผมลง IG
ปอหันตรงหน่อยหันตรง
ครับผมก็
รักหลอกหยอกเล่น
รักแบบพี่น้อง ครับผมแล้วก็คือเหมือนเราชอบแซวกันเล่นๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับเวลาทำงานครับ
คนนี้คือคนที่คุยอยู่คนเดียว
คนเดียวครับผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว
นั่นไงรัก
รัก
เป็นคนดี
แล้ว
แล้ว
สุดๆรักใครก็รักเดียวใจเดียวหมายถึง
ไหนเมื่อกี้บอกว่ายังคุยตอนนี้รักแล้วอ่ะ อ่า
เป็นนิสัยปกติ
ไม่มีทางไป
นิสัยปกตินี่แฟนคลับจ้องตาเป็นนี่แล้วนะ
อ่า
เราห่วงแฟนคลับหรือเปล่าหรือยังไม่กล้าเปิดตัว
อ๋อไม่มีแฟนคลับเขาใจดีครับเขาเข้าใจถ้ามีอะไรพวกเนี้ยคือเราอยู่ในวงการมานานแล้วครับผมเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้อยู่แล้ว
เชียร์ไหมคะแฟนคลับแบบว่า
ก็มีทั้งคนเชียร์แล้วก็คนไม่เชียร์ <laughs> เป็นตามปกติทั่วไปครับ
มีถึงขั้นแอนตี้ไหมคะไม่อยากให้แบบมีแฟนอะไร
ยังไม่มีมาถึงผมนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีหรอกคือผมว่าเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับผมคือการมีความรักหรือว่ามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องผิดอยู่แล้วครับผม
แหม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ